สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ดร.เอ๊ะมาหรือยัง
นมัสการมาแล้วเจ้าค่ะ
วันนี้คู่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หน้าต่อกันไหมต่อกันไหม
ค่ะ ต่อกันค่ะ72เที่ยวนี้73เอกสาร
โอเค กายาคันธานะ หนังสือเอกสารหน้า
หนังสือหน้า56เอกสารหน้า73เจ้าค่ะ
สันนิษฐาน อะไรกำลังเกิด
กายากำลังเกิดเจ้าค่ะ
กายากำลังเกิดก็ต้องเป็น
กามขาเกิด
กามขาเกิด สังขยาท่อนแรกแต่คันธาไม่ใช่กำลังเกิด มีองค์ธรรมไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีก็อามันตาใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เป็นอามันตาไป มีแต่องค์ธรรมสองบทนะ
ค่ะ
ธรรมบทเดียวไม่มี
เจ้าค่ะ
เอาละอ่านได้เลย
ยัสสะกายายตนังอุปัชฌติตัสสะคันธายตนังอุปัชฌติติกายายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดคันธายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทักขณะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามชกลาป37สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ทำไมอ่านเร็วจัง
อ่านเร็ว
<laughs>
เร็วไปหน่อยค่ะ
เร็วไปก็ไม่ดีนะ
ค่ะ
ช้าไปก็โดนว่า พอดิบพอดีนี่หายากนะ พอดิบพอดีนี่หายากเอาต่อไปโยม ตาโยมตา มา
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เสียงไม่เหมือนโยมตา เสียงไข่
โยมเองเจ้าค่ะ
น่ายิ่งไม่เหมือน โยมตานะปฏิโปหนังสือหน้า
หน้า56เจ้าค่ะ
เอก
เอกสารหน้า74เจ้าค่ะ
สันนิษฐาน
ปฏิ
อะไรกำลังเกิดเนี่ย
คันธากำลังเกิดเจ้าค่ะ
คันธากำลังเกิดก็ต้องเป็น
เกิด กามขาเกิดเจ้าค่ะ
กามขาเกิด
ก็เหมือนกัน
สังสยท่อนแรกแต่กายาไม่ใช่กำลังเกิดมีไหม
ของ กาไม่ใช่กำลังเกิด ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีไม่มีก็อามันตะ
เจ้าค่ะ
รู้ไหมเนี่ยทำไมไม่มี
ก็กายาเกิดได้เฉพาะก็กายา เกิดได้เฉพาะในกาม
เกิดได้ที่กามเหมือนกับคันธานะ
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าคู่นี้วิสัชนาว่าอามันตาเพราะอะไร สันน้อยหรือสันเท่า
อันนี้คันธากับเป็นสันเท่าเจ้าค่ะเอ้ยสัน เดี๋ยวนะคะอันนี้เกิดก็ต้องอ๋อ อันนี้สัน คันธากับกายาเท่ากันแต่อันนี้ไม่เกิด
เท่ากัน
เท่ากันเจ้าค่ะ
เท่ากันใช่ไหมเกิดเท่ากัน
ใช่
เมื่อกี้ก็เท่ากัน กายาคันธามันเกิดที่กามเหมือนกันเท่ากันอยู่แล้วไง
เจ้าค่ะกายากันธา เจ้าค่ะสันเท่า
ก็อามันตาเพราะ สันเท่าสันเท่า เอาละอ่านได้แล้ว
ยัสสะวาปนาคันธายตนังอุปาชาติตัสสะกายายตนังอุปาชาติติหรือว่าคันธายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดกายายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขาบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของกามาวจราปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กัมมชกราบ37สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ อ่านเร็วเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
ต่อไปปัจจนิก
เจ้าค่ะ
เสียงใคร
เสียงเอ๊ะค่ะ
ทำไมเหมือนกันนะ เสียงเหมือนโยมตา
ไม่
อ่านไปอ่านมาเสียงเหมือนกันเลยนะ <coughs> ปัจจนิกหนังสือเอกสารหน้า
หนังสือหน้า113เอกสารหน้า75เจ้าค่ะ
สันนิษฐานอะไรไม่ใช่กำลังเกิด
กายาไม่ใช่กำลังเกิดเจ้าค่ะ
กายาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้อง
สังจะกำลังตาย
กำลังตาย
เกิดไม่ได้
บกพร่องไม่มีนะ
บกพร่องไม่มีเจ้าค่ะ
เกิดไม่ได้นี่กี่ภูมิ
สามภูมิคือรูปอสันอรูปขาเกิดเจ้าค่ะ
สังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่คันธาไม่ใช่กำลังเกิดมีไหม
กำลังฮะ
เอาไปแต่คันธากำลังเกิดมีไหม
กำลังเกิด ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีที่ไม่มีเพราะว่ามันไม่กำลังเกิดเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
มันไม่ใช่กำลังเกิดเหมือนกัน เนี่ยมันเท่ากันชัดเจนเลยนะตอนเกิดก็เท่ากันตอนไม่เกิดก็ต้อง
เท่ากัน
นั่นแหละเท่ากันจริงๆนะ
ค่ะ
ก็อามันตาไป
เจ้าค่ะ
องค์ตามนี้เจอมาแล้วเราเรียนใน ห้องเรียนมาแล้วสังจากก็เจอมาแล้ว รูปอสัน
รูป
ในรูปเนี่ยมีอสันอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยในที่ตรงนี้ มาจาก รูปบวกอสันเนาะ
ค่ะ
รูปบวกอสัน นะ ในรูปบวกอสัน ส่วนตรงนี้ <coughs> รูปบวกอะไร
รูปบวกอรูปเจ้าค่ะ
ทำไมรู้ไปหมด
มันเขียนไว้เนี่ยค่ะ
รูปบวกอรูปนะ
เป็นอหักมหคตะ
รู้ไปหมดนะรู้ไปหมด เอาละอ่านได้แล้ว
ยัสสะกายายตนังนุปัชชติตัสสะคันธายตนังนุปัชชติติ กายายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด คันธายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปชีวิตนวกะกลาที่ดับครั้งสุดท้าย สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังตายในรูปภูมิอรูป ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทัคขณะสมังคีของมหคตะปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กัมมชกลาภชีวิตนวกะกลาภที่เกิดในขณะแรก สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ อ่านเร็วอีกเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวจะต้องลดสปีดลงค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว อ่านเร็วก็จบเร็ว เมื่อเหมือนกันนะเมื่อเกิดเหมือนกันไม่เกิดก็ เหมือนกันนะ ก็เลยอามันตาหมดเลยมันเท่ากันหมดเนาะ
เจ้าค่ะ
ปฏิปุหน้าเท่าไร
ปฏิปุหน้า113เจ้าค่ะเอกสารหน้า76เจ้าค่ะ
สันนิษฐานอะไรไม่ใช่กำลังเกิด
คันธาไม่ใช่กำลังเกิดเจ้าค่ะ
มีอะไรบ้าง
ก็มีกำลังตายสังจะ แล้วก็เกิดไม่ได้ในรูปอสันอรูปเจ้าค่ะขาเกิด
ขาเกิดปกติได้ ทั้งขาตายใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ขาตายไปรวมอยู่ที่สังจะเจ้าค่ะ
สังสยะท่านแรกแต่กายากำลังเกิดมีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มี ท่านที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็วิสัชนาว่าอะไรนะ
อามันตาใช่เจ้าค่ะ
องค์ธรรมก็เหมือนกับ
เมื่อกี้นี้
สันนิษฐานหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
สันนิษฐานหมดเลย นะ โอเคเหมือนกับเมื่อกี้ปฏิปุนุปุเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
อ่านได้เลย
ยัสสะวาปนาคันธายตนังนุปาชาติตัสสะกายายตนังนุปาชาติติหรือว่าคันธายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดกายายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิธานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปชีวิตานวกกราบที่ดับครั้งสุดท้าย สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของมหคตาปฏิสนธิจิต9เจตสิก35กัมมชกราบสี่ชีวิตานวกกราบที่เกิดในขณะแรก สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ จบไปหนึ่งคู่จบเร็วนะ จบเร็วจบเร็ว